วันนี้เราจะมาทำโต๊ะสำหรับห้องเก็บของของเรากัน
เพราะเราเชื่อว่าทุกคนพัฒนาโลกรอบตัวได้ เราจึงไม่หยุดเรียนรู้ ทดลอง มองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และเอาสิ่งที่เราเจอมาแบ่งปัน นี่แหละคือ Meplus
สวัสดีครับ ผมปลื้มนะครับ วันนี้กับรายการช่วงวันเดียวเสร็จเนี่ย ผมจะมาชวนทำอะไรที่ง่ายมากๆ ก็คือโต๊ะนั่นเอง วันเดียวเสร็จคราวที่แล้วเนี่ยค่อนข้างหนักหน่วง <laughs> วันนี้เลยอยากทำอะไรง่ายๆบ้าง ถ้าคุณยังไม่เคยเห็นตู้นี้นะครับ นั่นอาจจะหมายความว่าคุณยังไม่ได้กด subscribe กับช่อง Meplus หรือเปล่า ถ้าคุณกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อน คือเรามีห้องเก็บของอยู่เดี๋ยวพาไปดูเนาะ แล้วเราก็มีชั้นเก็บของที่เราใช้หลักการเดียวกันกับที่เราจะทำโต๊ะวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราอยากทำก็คือเราอยากจะทำโต๊ะอีกอันหนึ่งซึ่งเอาไว้จัดของง่ายๆ เอาไว้แบบเหมือนว่าแบบห้องเก็บของมันของเยอะใช่ป่ะ เราอยากได้โต๊ะที่เอาไว้จัดของอะไรเงี้ย แล้วห้องเก็บของเนี้ยมันอยู่ติดกับ Urban Garden ของเราด้วย ผมกะว่าเราจะให้ทีมเนี่ยใช้โต๊ะนี้เป็นโต๊ะเอาไว้แบบจัดของสำหรับการทำสวนด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นโต๊ะนี้มันจะค่อนข้างเป็นโต๊ะที่สมบุกสมบันนะ แล้วผมคิดว่าโต๊ะแบบนี้ครับเป็นโต๊ะที่ทุกคนสามารถทำใช้ที่บ้านได้ ทุกคนทำวันเดียวเสร็จได้ ถ้ามีของครบนะ สิ่งที่เราต้องใช้คือไม้อัดกับเหล็กฉากทำชั้นนะครับ เจ้าเก่า เดี๋ยวเรามาหาของกันก่อน ผมเตรียมไว้บางส่วนแล้ว อันนี้ อันนี้คือไม้อัดฟิล์มดำที่เหลือมาจากการทำ shop ของเราอะเนาะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าไม้อัดนะครับ เวลาเขาขายมาเนี่ยเขาจะขายที่ความยาว4คูณ8ฟุตพอมันเปลี่ยนมาเป็นหน่วยมิลลิเมตรหน่วยเมตริกเนี่ยมันเลยไม่ลงตัวซะทีเดียวนะครับ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ระหว่างแบบ 1220 มิลนะ เวลาผมพูดมิลนะ 1220 กับ 2440 ประมาณนี้ ทีนี้ปัญหาคือเหล็กฉากทำชั้นน่ะรูมันเจาะทุกๆช่วง 10 เซน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม้มันไม่ลง 10 เซนน่ะเวลาเราไปประกอบกับเหล็กฉากทำชั้นน่ะมันจะไม่ลงตัว เราเลยต้องตัดไม้ให้มันลงเป็นเลขแบบฐาน 10 เซนให้ได้ก่อนนะครับ อันเนี้ยมันเป็นไม้ครึ่งแผ่นที่ผมเอาโฟมมาลองไว้จะได้ใช้ track saw ตัดง่ายอะเนาะ อันเนี้ยมันน่าจะกว้าง 61 เซนเราต้องการ 60 เราต้องการให้มันลงเลข0เนาะ คือเวลาไม้มาจากโรงงานน่ะ ถ้าเป็นไม้อัดฟิล์มดำนะครับ ขอบมันจะเป็นขอบแดงแบบนี้ ก็คือเขาคงทามาไว้กันความชื้นอะไรอย่างนี้แหละ เนื่องจากไม้ที่เราต้องการเนี่ยมันเล็กกว่าแผ่นนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะตัดขอบที่มาจากโรงงานนี้ออกนะครับ เพราะว่าขอบนี้ค่อนข้างขรุขระเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นผมน่าจะต้องกลับไม้ ไม่งั้นจะถ่ายตอนตัดยาก <laughs> โอเค อย่างนี้ แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้ก็คือ track saw เนาะ track saw เนี่ยจริงๆมันก็มีขายแบบยาวๆนะ แต่ว่าเนื่องจากความประหยัดของผมเนี่ย ผมก็จะใช้แบบ 2 อันมาต่อกันนะครับ อันนี้ซื้อมาพร้อมในชุดเดียวกับโต๊ะ อันนี้ชุดเดียวกับเลื่อย โอเคนะ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ มันจะมี มาอยู่ในนี้ อันนี้ก็คือตัวเชื่อมรางเข้าด้วยกัน จุ๊ก มี sound effect เป็นของตัวเอง นี่นะฮะแล้วก็ จะมา มันเป็นแท่งสเตนเลส แข็งๆอันนึงที่เอาไว้เสริม ตรงกลางระหว่างราง2อันนะครับ จวบ นี่ โอเค ก็ราง Festool เนี่ยมันเป็นเมตริกทั้งหมดอยู่แล้วเนาะเลข1440เนี่ย คือความยาวของรางเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับก็อันนี้เมตร40พูดได้ง่ายอันนี้เมตรกับอีก8เซนนะครับต่อรวมกันก็จะเป็น2เมตร48เซน ก็จะเกิน ไม้อัดไปนิดเดียวซึ่งความจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดจะใช้ track saw ตัดไม้ ยาวอย่างเงี้ยครับมันต้องเหลือหัวท้ายเยอะนิดนึงไม่งั้นเนี่ย เราจะแบบตัดลำบากอ่ะคือเลื่อยมันต้องผ่านไม้ออกไหมเพราะนั้นรางมันควรจะยาวกว่านี้นิดนึงนะครับเพราะนั้นอันเนี้ยคือฝืนวิธีใช้ track saw เนี่ย เราแค่ต้องขีดหัวท้าย60โอเคเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับมันเลยมานิดเดียวเห็นปะเลื่อยอะครับ มันควรจะวางอยู่บนรางทั้งอันเนาะ จุดที่มันจะตัดอะแล้วตัดทั้งหมดอะ มันจะประมาณตรงกลางตรงนี้เราควรจะเริ่มให้ไม้อะครับเริ่มตรงนี้นั่นแปลว่าเราควรจะมีรางอะเลยจากไม้มาประมาณนี้คืบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยอันนี้ไม่ recommend นะก็คือผมจะเริ่มแบบ ไม่มีรางอยู่ข้างล่างแล้วผมจะต้องใช้การประคองค่อนข้างเยอะ เห็นไหม เราไม่ควรมาจบตอนที่มันไม่มีรางรองอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ย จริงๆแล้ว Festool มันมีขาย track saw ที่ยาว3เมตรเลย ชิ้นเดียว3เมตรเลยถ้าคุณตัดไม้ rip cut ของไม้อัดบ่อยๆเนี่ยใช้3เมตรจะดีกว่านะครับ คัดแบบนี้ผมไม่ได้ตัดบ่อยผมก็เลยฝืนๆไปก่อน ขอคิดดีๆก่อนว่าอันนี้จะได้ใช้อีกไหม คือถ้าเป็น shop แบบของตัวพ่อ Festool เนี่ยเขาจะต้องมีแบบ รางหลายๆขนาดแปะผนังไว้เลยอะ หยิบใช้ตามความสะดวก แต่ว่าเราอาจจะ ถ้างบน้อย เราพยายามจะเก็บของทุกครั้งที่เราใช้งานนะครับจะได้ ชีวิตจะได้ง่ายเหมือนเดิมก็คือเราตัดสีแดงออกนะครับตอนนี้สีแดงมีทั้งสองฝั่งเราก็ตัดหัวท้ายเลย ใบเลื่อยอะครับมันกว้างประมาณ2มิลกว่าๆเนาะ ถ้าของ Festool 2มิลพอดีมั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราตัดขอบออกครับถ้าเราตัดน้อยกว่า2มิลเนี่ยคลองเลื่อยมันจะไปโผล่อยู่นอกไม้นึกออกไหมคือใบเลื่อยมันจะแบบอยู่ข้างนอกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเก็บฝุ่นได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเวลาตัดขอบไม้อะครับพยายามตัดให้มากกว่า3มิล ถ้ามันมากกว่า3มิลน่ะคลองเลื่อยมันจะอยู่ในไม้ทั้งหมดแล้วมันจะเก็บฝุ่นได้ดี ทีนี้เราก็จะมาทำเหมือนเดิมก็คือวัด เราอยากได้เลข0ลงท้าย ลงที่10เซน เพราะฉะนั้นเราจะตัดที่240ตัดเลยนะ เราได้ไม้ขนาด240คูณ60เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะเอาอันเนี้ย ไปที่ห้องเก็บของกันแต่ก่อนอื่นเราขอตรวจก่อนว่าเรามีเหล็กพอที่จะไปประกอบได้เลยหรือเปล่าเนาะ ขอไปพิงไว้ก่อน อยากให้เห็นแบบในหัวจังเลย คือสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยคือเหล็ก ฉากยาว240ทั้งหมด 4-6 เส้น 90 4 เส้น แค่นั้นเดี๋ยวหาก่อนว่ามีหรือเปล่า เหมือนเมื่อวานจะดูแล้วว่ามันมี 90 อยู่ตรงนี้ วันก่อนนั่งนับความยาวเนี่ยแล้วเมย์ก็ถามว่าพี่รู้เลยเหรอว่ามันยาวเท่าไหร่แบบเห็นแล้วรู้เลยเหรอ อ๋อพี่นับช่องเอาครับ <laughs> มันช่องละ5เซนใช่ไหมก็10 20 30 40 50 60 70 80 90อันนี้ยาว90เซน โอเคเราต้องการ60 60อยู่ข้างบนเนาะเหมือนเติร์กลือๆไว้ปะคราวที่แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปนับก่อนละกันเดี๋ยวกลับมา เผื่อใครยังไม่ทราบนะครับตอนนี้เรามีวิดีโอใหม่ทุกๆสัปดาห์เพราะฉะนั้นถ้าคุณกดติดตามแล้วแต่ยังไม่ได้กดแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมกดนะครับจะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปครับ ไปนับเหล็กมาแล้วนะฮะเราต้องตัดเหล็กเพิ่มอีก4ท่อนนะครับเราจะเอาเลื่อยตัดเหล็กตามทันไหม
ทันทันทัน ได้ทันเลยครับ
อุ้ยจะก วางมันนี้ ผมมีเหล็กหลายเส้นมากใช่ไหมในช็อปอะวิธีหนึ่งที่ดีมากๆในการไม่ต้องวัดบ่อยๆคือเขียนไว้ว่าสิ่งนี้ยาวเท่าไหร่อะ อันนี้ยาว210เซน ซึ่งเราไม่ต้องการ <laughs> เราต้องการใช้240หลังๆผมก็ใช้ดินสอปากกาเขียนแล้วไม่ได้แปะเทปละเรามี เหล็กฉาก อันนี้ยาว255นะครับเราจะเอามาตัดให้เหลือ240ก็คือตัดออกไปกี่ช่องครับ3ช่อง ทีนี้ปัญหาคือเนี่ยสมมติถ้าเราวางอย่างนี้ใช่ไหมมันจะไม่ฉาก นะครับเราก็จะใช้โต๊ะอีกตัวหนึ่งเป็นตัวรับ ให้มันฉากให้มันอยู่ใน ระนาบเดียวกันโดย เราจะหยิบเศษไม้มาหนึ่งอันแคลม คือสิ่งนี้มันคือ top โต๊ะใช่ไหม มันสามารถที่จะ ใส่ clamp เข้าไปได้ ผมก็จะเอามาทำอย่างนี้ มันใส่ clamp ได้ทั้ง4ด้านนะ สำคัญมากเลยคือต้องเสียบปลั๊กก่อน เขาว่าไว้ว่า measure twice cut once วัด2ครั้งตัดครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าตัดแล้วต่อยาก ทีนี้มันมีเส้นหนึ่งที่มันบุบบิบอย่างเงี้ยนะครับ เดาว่าซูมมาก็ได้ครับเดาว่าเส้นนี้ผมเคยใช้ทำเป็นโครงสร้างลานจอดรถที่บ้านรามมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ความจริงแล้วมันจะรับน้ำหนักได้แย่ลงมากถ้ามันบุบบิบแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นโครงสร้างชั้นที่2ของโต๊ะก็ได้คือมันต้องรับแรงหน้า top โต๊ะเยอะมากแต่อย่างไรก็ดีเดี๋ยวจะขอดัดให้มัน กลับเข้าไปแบบใกล้เคียงกับเส้นตรงนิดนึงเพราะว่าจะได้รับแรงได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ประแจเทพของเรา แย่กว่าเดิมไหม แย่กว่าเดิมนิดหน่อย โต๊ะครับมันจะมีเสา3ช่วงหัวท้ายแล้วก็ตรงกลางเพราะฉะนั้นถ้าอันนี้อยู่ตรงกลางได้อะ ก็จะไม่ต้องห่วงเรื่องรับแรงมากเดี๋ยวขอลองวัดก่อนว่าพอดีหรือเปล่า โอเคเลยนะนี่คือตรงกลางอันนี้คือตรงที่เบี้ยว เพราะฉะนั้นเราตัดหัวฝั่งนู้นทิ้งฝั่งนี้เก็บไว้ตรงนี้จะอยู่ใกล้ตรงกลาง ตอนนี้เราได้วัตถุดิบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะขนของทุกอย่างนี้ขึ้นไปชั้น18พูดอย่างนี้เพื่อให้เข้าใจว่าเคฟเรามี18ชั้น แต่จริงๆแล้วอ่ะเรามี30
ไม่หยุดด้วยไม่หยุด
<laughs> ไปให้สุด โอเค เอ๊ะเราไม้สีดำล่ะ
อยู่ข้างล่าง
ล่างไหน
ล่างสุด
โอเคหลังจากที่ขนของกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับตอนนี้เรามีของครบแล้วเนาะมีเหล็กฉากมีสกรูเรียบร้อยแล้วเราอยู่ในห้องเก็บของของเคฟนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า deep storage ก็คือเก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วกันนานๆทีจะมาทีหนึ่งเพราะเราต้องขึ้นมาถึง18ชั้นเนาะชั้นเหล็กเนี่ยนะครับเรารื้อมาจากที่ KX เนาะโครงสร้างของสิ่งที่เราทำเนี้ยก็จะคล้ายๆกับอันที่เราทำใหม่วันนี้แหละอันดับแรกเนี่ยเราจะมาสร้างเหล็กฉาก1บรรทัดของโต๊ะก่อนก็คือเราจะไม่ติดขาอะไรทั้งสิ้นเราจะทำให้ เหล็กฉากมันเป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ เหล็กฉากปกติเวลาเขาขายเขาก็จะมาพร้อมกับแบบสกรูที่เป็นสกรูเฉพาะของเหล็กฉากหัวมันจะเป็นมนๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตรงใต้หัวมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยมันก็จะลงไปในช่องของเหล็กฉากแล้วมันก็จะล็อกได้พอดี 1 2 1 2โอเค คือเหล็กฉากเนี่ยเวลาเรามองจากด้านบนน่ะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ผมจะให้สันอันนี้ครับอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเนาะระนาบด้านบนเนี่ยมันจะเอียงมาฝั่งหนึ่งนะอันนี้คือเส้นตรงกลาง ของเหล็ก ผมจะให้สันอยู่ตรงกลางอย่างนี้ อันนี้ผมจะเอาไว้เป็นอันที่เป็นท็อปโต๊ะเพราะว่า มันสวยกว่าเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ประกอบอันนี้ อันนี้คือชั้นด้านล่างนะครับเราจะทำโต๊ะให้สูงเท่ากับชั้นนี้เลยซึ่งคือ90เซนจากพื้นนะครับผมคิดว่า90เซนเนี่ยเป็นระยะที่เหมาะกับการเอามายืนทำงานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นล่างก็จะหน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ยก็คือความสูงพอๆกับ กล่องพลาสติกของเราเลื่อนเข้าไปได้นะครับซึ่งก็คือ1 2 3 40เซนเนาะ45แล้วกันตอนนี้มันแคบไปหน่อยเพราะฉะนั้นเราจะทำอันนี้เป็นชั้นล่างนะครับเราก็จะเอา เหล็กฉากนะอันนี้คือข้างบนอันนี้คือข้างล่างใช่ไหม นี่อะไร โอเค1 2 3 4 5 4.5ไม่ใช่4 5เราจะใช้เหล็กเหมือนเป็นเหล็กฉากของเหล็กฉากทำชั้นโดยเฉพาะนะครับก็คือมันจะช่วยจับให้มุมเนี่ย มันเป็นมุมฉากมากขึ้น จากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะแต่ว่าติดไว้หน่อยก็ดีเราจะใส่ น็อตทะลุเหล็กฉากใช่ไหมแล้วก็ทะลุอันนี้ แล้วก็ทะลุอีกอันหนึ่ง พอผมไขเสร็จแล้วเนี่ยผมจะเลื่อนให้ สกรูเนี่ยมันอยู่อย่างนี้นะครับคิดสภาพนะอันนี้คือชั้นรับวางของใช่ไหมเราอยากให้สกรูมันวางอยู่ตรงด้านล่างของสล็อตอะเพื่อให้เหล็กมันรับน้ำหนักของตัวชั้นไปเลยนะครับถ้าเราติดอย่างเงี้ยถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าพอถ้าเราขันแน่นพอครับยังก็อยู่แหละแต่ว่านานๆไปมันอาจจะมีการหย่อนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งพอมันหย่อนไม่เท่ากันทุกอันชั้นมันก็จะเอียงเพราะฉะนั้นเอาให้มันชนอย่างนี้ไปเลยดีกว่า เมื่อกี้เราติดฉากมุมนี้แล้วนะใช่ไหม เราก็จะมาติดมุมตรงนี้ด้วย นะครับเพื่อให้มันแข็งแรงไปเลยทั้งสองด้านทางด้านแนวนี้แล้วก็แนวนี้ เนาะ โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาสกรูมาไขให้แน่นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะประกอบ4อันเลยเพื่อความรวดเร็วเนี่ยเดี๋ยวจะให้ตากล้องมาช่วยประกอบนะครับเดี๋ยวเราดูกันแบบ time lapse แล้วกัน หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ได้ <laughs> ของเล่นมาหนึ่งชิ้น <laughs> อยากให้ตรงนี้อยากให้ดูตรงนี้นี่ อันนี้เนี่ย เหมือนกันนะครับคือเราใช้สกรูวางลงที่ข้างล่างใช่ไหมตรงนี้มันจะเหลือขอบเลยขึ้นมา ซึ่งมันเป็นข้อดีเพราะว่าเราตัดไม้มาพอดี เราก็จะวางไม้ในนี้ได้เลย ไม้ที่ท็อปเนี่ย มันก็จะไม่เลื่อนหล่นเนาะลองเลยก็ได้โอ้โห ได้ไหม โอ้โหพอดีเลยยังไงล่ะ โอเคเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาก คิดว่าได้แล้วล่ะแต่ทีนี้เดี๋ยวเราต้องมานั่งตั้งให้มันได้ฉากก่อน เราก็จะใช้ ไม้ฉากอันนี้ มันติดหัวน็อตอะนะ พอทำให้มันยังไงให้มันได้ฉากวะเนี่ย เล็งด้วยสายตายังไงล่ะ ผมว่ามันต้องไขให้แน่นสัก ก็กะๆนิดนึงนะไม่ได้เป๊ะมาก แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวนิดนึง เอานี้ออกก่อนเดี๋ยวจะชี้ปัญหาให้ดูนะครับ ปัญหาตอนนี้คืออย่างนี้ คือถ้าเราวางไม้ลงไปอ่ะไม้มันชนหัวน็อตอันนี้ใช่ไหม หัวน็อตอันนี้มันเชื่อม2อันนี้เข้าหากันอยู่แต่ว่าณตอนนี้ครับมันไม่ต้องการตัวนี้แล้วเพราะว่า2อันนี้เชื่อมด้วยแผ่นแนวตั้งนี้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอันนี้ออกอ่ะเราก็จะแก้ปัญหานี้ได้ อย่างนี้อันตรงกลางทำยังไงอ่ะถ้างั้น <laughs> โปรเจกต์มันดูง่ายนะแต่ว่ามันมี detail มี detail อยู่ ตอนนี้เราเน้นความฉากก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาเก็บอีกทีหนึ่งโอ้อันนี้ไม่ลง อ่ะ โอเค ทีนี้มาถึง ปัญหาตรงนี้ใช่ไหม สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะแกะมันออก
นะครับปัญหาตรงนี้คืออะไรนะครับพี่ปลื้ม
มันมีน็อตนูนขึ้นมาครับเดี๋ยวพอเราวางไม้อะไม้มันก็จะไม่ได้ลงน้ำหนักที่ เหล็กฉากไงมันจะลงน้ำหนักที่หัวน็อต ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเราอยากให้มันน้ำหนักมันลงที่เหล็กสม่ำเสมอกันนะไม่งั้นมันก็จะกลายว่าไม้มันก็ถูกยันด้วยหมุด6ตัวอยู่เนี่ยไม่ใช่เหล็กปึ๊บ พอเราถอดน็อตออกอะครับมันไม่มีร่องเลย คือไม้มันวางอยู่บนเหล็ก ทีเนี้ยไอชิ้นเนี้ยที่ผมถอดออกมาเนี่ย เราจะทำยังไงให้มันอยู่ตรงนี้ได้ ถามว่าชิ้นนี้สำคัญยังไงมันทำขึ้นมาเพื่อ ไม่ให้ช่วยให้ไม้มันไม่แอ่นทางนี้ละกันผมจะใช้สกรู เกลียวปล่อยเป็นสกรู drywall เนาะกับแหวนยางนะครับไอ้แหวนยางเนี้ยจริงๆมันเป็นของที่ใช้กับงานหลังคามั้งด้านหนึ่งมันเป็นเหล็กด้านหนึ่งมันเป็นยาง ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆก็ใช้ทำอะไรแต่ทั้งชีวิตผมเนี่ยผมใช้อันนี้กับเหล็กฉากตลอดเลยเพราะว่ามันหนึบดีผมจะใช้ สกรูยึดเหล็กเข้ากับเหล็กทะลุไปยึดกับไม้อีกทีหนึ่ง อย่างนี้ โอเค นี่บททดสอบของ มิติสัมพันธ์ยังไงล่ะ โอเค คือเหล็กฉากทำชั้นเนี่ยมันรับน้ำหนักแนวนอนได้ไม่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะทำสแปนเนี่ยช่วงยาวๆแบบนี้ มันต้องมีเสามารับตรงกลาง แต่ว่า ถ้าใช้เหล็กฉากทำชั้นทำอะครับทำเสาอะมันจะเป็นอย่างนี้ สมมติว่ามันถึงพื้นแล้วกันนะดูตรงนี้ เนี่ยถ้าเราใช้อย่างเงี้ยถามว่ารับหนักได้ไหมรับได้ครับแต่มันจะมีอีแง่งเนี้ยอยู่ข้างนอกตลอดเวลาซึ่งมันเสี่ยงกับการเดินชนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมเลยไม่อยากใช้เหล็กฉาก ผมเลยตัดไม้มา2แผ่นนะครับ ที่สูงเท่ากับโต๊ะเลย ปึ๊บ เนี่ยเดี๋ยวผมจะแค่เอาสกรูยึด ให้มันอยู่ตรงนี้ นะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นเสา ให้กับทางโต๊ะ ยังไงอะทีเนี้ย คนเรามันต้อง พยายามมากแค่ไหน วับ โอเค น่าจะเสร็จแล้ว เรามาทดสอบกันหน่อยแล้วกันเฮ้ยได้อยู่ นอนเลยแล้วกัน <laughs> ยังไม่ได้บอกเลยสาเหตุที่เลือกใช้ไม้อัดฟิล์มดำเนี่ยเพราะว่าข้อ1เป็นสีดำเนาะข้อ2คือเวลาที่คุณแอมใช้สวน Urban Garden เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรเปียกอะไรเงี้ยนะครับมันก็ยังจะพอทนน้ำได้บ้างแต่ตอนนี้นะครับมันยังมีปัญหาเรื่องความโยกเยกอยู่นิดนึงเพราะว่าไอ้เหล็กฉากที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันอาจจะยังขนาดเล็กเกินไปไม้ที่เราใส่เข้าไปอะครับเรายึดสกรูเข้าไป2ตัวเนาะมันค่อนข้างทำให้การเลื่อนฝั่งนี้เป็นไปได้ยากกว่าการเลื่อนฝั่งนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นผมจะแก้ปัญหาด้วยการเอาไม้นะครับ นี่เตรียมมาแล้ว เอาไม้เนี่ยมาทำให้มันมีโครงสร้างที่หน้าตาเป็นแบบขวางอย่างเงี้ยครับเพื่อทำให้โครงสร้างทั้งหมดมันเสถียรมากขึ้น โอ้มีไฟนี่มันดีจริงๆ โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ สกรูเกลียวปล่อยเนาะ drywall screw นี่แหละเหมือนเดิม เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันยังโยกเยกอยู่หรือเปล่าดูนะ เนี่ยแทบจะไปทั้งอันเลยนะครับเลื่อนทีเลื่อนทั้งโต๊ะเลยเนาะก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับกับโต๊ะทำงานในห้องเก็บของของเราโต๊ะนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกคือเราจะเอาของนะครับเวลาจะเอาอะไรเนี่ย เราก็แค่เอามาวาง นะ แล้วก็เราก็ สามารถ เรียงของได้ง่ายแบบนี้ เราก็สามารถใช้สิ่งนี้ในการจัดการของเอามาเตรียมเอามาเก็บได้ง่ายขึ้น คิดว่าโปรเจกต์นี้คงเป็นประโยชน์กับคนหลายๆคนนะครับที่อยากจะมี shop เป็นของตัวเองเนาะเช่นเคยนะครับถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบกดไลค์ถูกใจก็กดติดตามนะครับและมาพัฒนาไปพร้อมๆกันที่นี่ Meplus ครับ สวัสดีครับ